หน้ามืดหน้ามัวจ้าทุกคนค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำยาปลาทูน่านะคะ เดี๋ยวหาหม้อก่อนทุกคนจ้า นี่เลยนะคะ มาค่ะทุกคนค่ะมา วันนี้วันดีแดดดีจ้าทุกคน จะมาทำน้ำยาปลาทูน่าคุณเด้ ก็สำเร็จรูปนะคะ วันนี้สำเร็จรูป สวัสดีจ้า ผู้ใดเนาะบ่าวแอ สวัสดีเด้อค่ะ นี่จะมาเฮ็ดขนมเส้นจะบ่าวแอไปฮอดไสแล้วเนาะ สาวพิจิตรบ่ค่อยได้ขึ้นโดน ไอ เขาก็ ไล่หนีหมดแล้วล่ะ คิดว่า เขาหนีหมดแล้ว อยากกินนมเส้น เป็นไงคะบ่าวแอสบายดีไหมคะ สองล้านดวงใจสวัสดีด้วยจ้า ทุกคนค่ะ มารายงานตัวกลัวเขาจะลืม รายงานตัวกลัวเขาจะลืมจ้ะทุกคนค่ะ เพราะว่า อยากกินน้ำยา ไปซื้อไอ้น้ำยากา ง่ายๆ ใส่ไอ้แบบนี้เลยเด้อจ้ะ แล้วก็กะทิหนึ่งกะทิไปซื้อมานะพี่น้อง กะทิก็เป็นกะทิกระป๋องเลยเด้อพี่น้องเอ๋ย กะทิก็กะทิกระป๋อง ผู้ใดเข้ามาก็สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยเด้อผู้ใดเข้ามาก็ได้ กดไลค์ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวเปิดบ้านก่อน อากาศดีดีค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ไอ้ ก็จะทำไอ้นี่ น้ำยาใส่ทางนี้ เห็นบ่ทุกคนค่ะ เห็นบ่ ง่ายๆมากๆ นี่ค่ะ สำเร็จรูป สำเร็จรูป โอ้โห น้ำเดือดแล้ว เร็วมากเลย น้ำเดือดแล้ว โอ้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 ตายแล้ว เออ น้ำเดือด น้ำเดือดระเบิดระเบ้อเลยจ้ะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีทั้ง สิบสอง ล้านดวงใจนะคะ สิบสอง ล้านดวงใจที่เข้ามาให้กำลัง นี่นะคะ ขนมจีนก็แบบ แบบสำเร็จรูปนะคะ ที่นี่ก็สำเร็จรูปหมดเลย นี่ เดี๋ยวใส่เข้าไป กินหลายใส่หลาย กินหน่อยใส่หน่อย ใส่หน่อยเดี๋ยวพอเอาไว้กินมื้อลุ้นน้ำได้จ้า มาค่ะทุกคนค่ะ มากินน้ำกัน นี่ ใส่เกลือเข้าไป ใส่เข้าไปนะคะ ต้มเส้นค่ะ ต้มเส้นทุกคนเห็นบ่ เก้าล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เข้ามาเป็นกำลังใจ เตาใดเนาะจังจี มันจังจีใกล้กันทุกคนค่ะ นี่เห็นบ่ เห็นสาวพิจิตรบ่ กะจีใส่สำเร็จรูปหมด สำเร็จทุกอย่างนะคะ โอ้ย กะทิเป็นกะทิอันนั้นเด้อค่ะทุกคน กะทิอะไรนะ กะทินมนมนี่แหละ โอ้โห ข้นปิ๊กเลย ข้นได้ใจนะคะ อืม อันใดล่ะ พี่น้องเอ้ย อันนี้ติ แปด มีไฟไหม ค่ะ ก็เลื่อนไปเลื่อนมา <laughs> จะกินแซ่บบ่แซ่บนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวก่อน เต่าได้เนาะทุกคน ห้าล้านดวงใจนะคะ มีสาวพิจิตรก็บ่ไปเฮ็ดดอกเฮ็ดงาน ไอ เอารวมไว้มืออื่น นี่ค่ะ หม้ออันไหนเอ่ยเดี๋ยวก่อนนะคะ สาวพิจิตรดูสักหน่อยก่อนว่ามันคืออันไหน ปิดก่อน ทันสมัยหลายกะยากค่ะพี่น้องค่ะ พี่สกลมากินขนมจีนด้วยกัน วันนี้มาทำขนมจีนวันนี้ว่าง อยู่บ้านทำกับข้าว ไอ้ลูกค้าบ่มีมื้อนี้ก็เลยเอารวมไปมื้ออื่นพี่ ลูกค้าบ่มีก็เลยมาเอารวมมื้ออื่น อยากกินขนมเส้น อยากกินขนมจีน นี่พี่สกล ไอ้เขาไม่ต้องไปหากระเทียมป่า ไอ้กระเทียมป่าที่ไหนแล้วนะข้างบ้านเขาแม้กระทั่งหน้าบ้านยังเต็มเลย ไอ้หน้าบ้านบ้านหลังใหม่ บ้านหลังใหม่ บ้านพักตากอากาศหลังใหม่ กระเทียมเต็มข้างบ้านเลยพี่ ไม่ต้องไปหาที่ไหนละ ไม่ต้องขับรถไปไกลละ เดี๋ยว เป็นไหนเนาะว่างติจ้าโอ้ มีลูกค้าทุ่มหนึ่ง <laughs> โดดแล้วพี่บ่ได้ขึ้น ย่านเขาไอ้ย่านเขาหนีจากหมด กลัวเขาหนีจาก กลัวเขาหนีจากค่ะ ก็เลย ไอ้นั่น ไอ้ เลยขึ้นสักหน่อย ขึ้นพอได้คลิปก็ไม่มีลง สวัสดีทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาใหม่ น้ำยากะสำเร็จรูป มันก็ออกแล้วติผักบุ้งฝรั่ง มันก็ยังบ่ทันออก มันมันจะออกไวแท้ มันก็จะบ่จะไปเบิ่งคะน้าเมื่อวานก่อนนี่ย่างไปเบิ่งคะน้าพี่ยังบ่ออกเลย มันยังหนาวอยู่ อืม กระเทียมก็บ่ทันได้ออกดอกเลย มันคือบ่อันนั้นล่ะ พี่น้องป้องปายจ้ะ มันเต่าใดล่ะทุกคน เต่าก็คือซับคือซ้อนเถอะพี่น้องเอ้ยเอาเต่านี่แหละฮ้อนอยู่ อืม อ๋อ มันก็มีบอกอยู่หนึ่งสอง เอ็ม เอส ใช่ค่ะ สองล้านดวงใจก็มาขึ้นพี่ มาขึ้น มาขึ้น กลัวเพื่อนหาย เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่สาวเจแปนเก้ากะขึ้น ไปได้อยู่เป็นหมู่หน่อยนึง เมื่อวานนี่ บ่ขึ้นหลายเขาก็บ่ดังพี่เอ้ย เห็นบ่ ไม่เหยาะไม่แยะอยู่ ไม่เหยาะไม่แยะนะจ๊ะ ว้าว ตามนี่ โอ้ ตกอกตกใจ ไอ้ปลานี่บ่ทันเห็นออกเลยพี่ ป่านี่ยังไม่เห็นออกเลย นี่จ้า จักกี่แซ่บบ่บุกไอ้กะทิข้นข้นจ้ะ กะทิข้นมากเลย กะทินมเนาะ กะทิฝรั่งพี่เอ้ย กะทิฝรั่งอย่างข้นเลยอ่ะ อืม เห็นแต่น้ำกะทิพี่น้องจ๋า อหย่างนะ เห็นเขาลงเฟซ เห็นเขาลงเฟซแล้ว อ๋อ ไปเบิ่งมันกำลังออกกระตุกกระตุกมันบ่ทันได้สูงเลยพี่ มันกำลังออกน้อยๆมันยังไม่ออกเยอะ แต่ป่านู้นน่ะ ป่าที่เคยเข้าไปสงสัยจะเยอะแล้วล่ะ อย่าว่าสาวพิจิตรเด้อพี่น้องเอ้ย ไอ้เฮ็ดกับข้าวแบบง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ ทำง่ายๆ อยากกินขนมเส้นพี่ ไอ้ใส่กะปิเอา ใส่กะปิพี่เอ้ย ขนมเส้นก็ ตาต้นไผ่ขนมเส้นตาต้นไผ่ ที่จริงถ้ามีกระชายก็ใส่กระชายด้วยพี่ เดี๋ยวขึ้นสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีนึง แม่นค่ะไปซื้อทูน่ากระป๋องมาแล้วพี่ นี่ค่ะ ซื้อทูน่าเมื่อกี้ไปซื้อทูน่ากระป๋องมา ดันเป็นทูน่ากับมันอีก โอ้ โอ้โอ้ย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 หนอ <laughs> มาพี่มากินนำกันเห็นผักหลายหลายไปซื้อบ้านไอ้ผักร้านแขกมาพี่ ไปซื้อผักร้านแขกมา ไปซื้อผักร้านแขกมา ไอ้ ผักชีแล้วก็ผักไอ้นั่นอ่ะ ผักอะไรสะระแหน่ มาค่ะทุกคนค่ะ มาทั้งนี้มาทั้งนี้มาทั้งนี้ แน่ได้แล้วเห็นบ่ มีหยังเฮ็ดก็ไปเฮ็ดเด้อพี่ มีอะไรทำก็ไปทำนะ โดนแล้วบ่ได้ขึ้น คลิปก็บ่มีลง เห็นบ่เขาบ่ดันเลยเห็นบ่ ต้องขึ้นทุกมื้อทุกมื้อ จับเส้นจับเส้น กำลังจะกิน แล้วจะไปส่องป่า กินมาม่าก็เหมือนกันแหละพี่ เดี๋ยวกินสักหน่อยแล้วก็ทำการบ้านแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะไปหาเลาะป่า แล้วก็จะเข้าไปในเมือง น่าจะอยู่ใกล้ๆกันเนาะพี่เนาะ บ่แม่นหยังดอก เพิ่นได้หมู่ไปหาเก็บไอ้ผัก ผักอันนั้นก็ออกหลายแล้วเด้ ผักอะไรนะ ผักคะ ไอ้กวางตุ้งอะ กำลังงุ้งงิ้งงุ้ง กำลัง เอ่อ ไอ้ดอกกำลังตูมๆเลย เดี๋ยวจะไลฟ์อีกทีนึง เดี๋ยวจะพาเข้าป่าไอ้ดอกไม้ มันมีดอกไม้อยู่ สีเหลืองสวยมากเลยอะ ดอกไม้สีเหลืองสวยมากเลย เฮ็ดไปเก็บไปเรียบร้อยแล้วพี่เอ้ย ไกลบ่พี่บ้านไอ้กับป่าไอ้กระเทียมอะ มีแต่พี่อยู่คนเดียว <laughs> บ่มีไผมา โอ้ยก็จักสิพาไปหาอิหยังเนาะ ทำไปเก็บไป พี่เอ้ย อากาศดีดี ทางนู้นเป็นไงมั่ง อากาศดีไหม ข้อยสิลองขึ้น ถ้าขึ้นหมดมื้อดูสิว่าสิมีคนเข้ามาบ่ เจ้าว่าบ่ สิลองขึ้นหมดมื้อเบิ่งดูสิมีคนเข้ามาบ่ เจ้าว่าคือข้อยบ่ เบิ่งดูเขาสิดันเราบ่ ไอ้บักพร้าวกับบักพร้าวไอ้ฝรั่งบ่แซ่บบ่แซ่บเด้อ ไอ้มันเป็นนมมันเป็นครีม เขาใส่ครีมหลายพี่น้องเอ้ย เขาใส่ครีมเยอะ เขาใส่ครีมเยอะทุกคน สองล้านดวงใจ ยี่สิบนาทีแล้วพี่ อีกแป๊บหนึ่ง แม่น ไอ้ มันบ่ค่อย work พี่เอ้ย คร้าน อิหยังก็คร้าน บ่ work บ่หยัง เดี๋ยวต้องไอ้ เราก็เฮ็ดไปเนาะ อืม ๆ อีกแป๊บหนึ่งสักสิบนาทีแหละเด้อพี่น้องจ๋า ผู้ใดเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆเด้อ อืม อร่อย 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 แซ่บยายดอกค่ะ สวัสดีจ้า เป็นจั่งใดแน่น้อ เมื่อวานนี่ก็เฮ็ดงาน ดีใจนะคะยายดอกยังได้ขึ้นมาบ้าง กำลังคิดฮอดฮ้อยๆอยู่คือหายไปไสโดนแท้ว่าอยู่ ทำขนมจีนทูน่ายายดอกจ้ะ พี่สกลบอกว่าสวัสดียายดอกด้วยจ้ายายดอกจ้าน่ะ ได้ยี่สิบสองนาทีแล้ว แป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งแซ่บอยู่พี่สกล ไอ้น้ำยาไอ้ที่เฮาซื้อไอ้จากร้านน่ะ น้ำยาซองอ่ะ น้ำพริก น้ำน้ำพริกน้ำยาเป็นซองแล้วก็ปลาทูน่า อันนี้ก็ลิปกลอสปากเปิกเบิร์นหมด นี่ค่ะ เป้าหมายเห็นบ่ยายดอก พี่สกลเป้าหมายเขาผักเป็นหอบๆเห็นบ่ตอนนี้ผักมันไอ้นั่นผักมันน่ากิน เป้าหมายไม่เห็นผักเยอะ ผักน่ากินมากเลย เสร็จละ อยู่นำกันสองสามคนเฮาเนี่ยแหละเนาะ <laughs> สาวพิจิตรกับกับสกลเยอร์นี่แหละเดี๋ยวอยู่นำกันอีกแล้ว เห็นว่าจะได้ครึ่งชั่วโมงละอีกหกนาทียายดอกพี่สกลถามบอกว่าสบายดีบ่เนาะเมื่อวานเห็นแล้วขึ้นอยู่แล้วคือจิตสบายอยู่ดีหรอก สดใสเหมือนเดิม แกสดใสเหมือนเดิมยายดอกอะสดใสหัวใจเริบๆอะยายดอกอะ ใครอยากกินวะแน่เนาะมาเด้อ พี่สกลก็กินมาม่าไปละ ผักไอ้กำลังงามพี่ ผักกำลังงามกำลังสวยเลย นี่เห็นไหมคะโอ้ นี่ งามบ่ นี่แหละเป้าหมายที่จะกินกับน้ำยา สะระแหน่งามมากสะระแหน่ เห็นบ่ เก็บเข้าไปเหมือนเดิมสิคะ โอ้ยทุกคนค่ะ ผักงามงามเป็นตาแซ่บตานัว ยังยังฉันยังไม่ตายจ้าร้านแขกผักเยอะ ดีแมนจ้ะไปเอาร้านแขกมาคือกันพี่ ไปเอามาว่าวันจันทร์ วันจันทร์ของมันไอ้ บ่แม่นติ วันจันทร์ได้วันพฤหัสที่ใดนี่ล่ะหลายมื้อละ <laughs> I love you มันว่าเด้ I love you I love you คิดฮอดคือเก่าเด้อยายดอกจ้ะ มีเวลาก็พ้อกันบ่มีเวลาก็ไปไผไปมันเนาะ นี่จ้ะ มีเวลาก็มาเจอกันไม่มีก็ไปไผไปมันหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันไป อย่าหายไปโดนเลยเด้อยายดอกจ๋า หายไปซะลืมเลยอ่ะ หายไปซะคิดฮอดเลยล่ะ ครึ่งชั่วโมงละอีกโอ้ยคือโดนแท้น้อยครึ่งชั่วโมงน่ะยายดอก เจ้าว่าคือข่อยบ่ น่ากินอยู่นะเห็นไหม นี่ค่ะเสร็จแล้วเนี่ย ปลาทูน่าปลาทูทะเลเนี่ย <laughs> ยายได้เป็นพันค่ะ พันไปพันมาตอนนี้ถอยจ้ะ เหนื่อยจ้ะค่ะก็คือกันไอ้ดอกบ่เข้าท่าเข้าทางก็บ่ถอยดอกก็จะอยู่นำกันจั่งซี้ล่ะมายอมาแยไปจั่งซี้ล่ะ ไอ้แก้เหงา คันหายไปเลยก็บ่ได้ เดี๋ยวบ่มีหมู่ ไอ้ ค่ะเจ๊ดอกจ๋าพี่สกุลน้องก็ต้องบอกว่า ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ ที่มาอยู่เป็นหมู่กัน ต้องสองร้อยล้าน หนึ่งล้านก็คือ โหมาจากต่างประเทศเลยนะเนี่ยกำลังอกกำลังใจ ขอบคุณหลาย ๆ ด้วยจ้ะ โชคดี โชคดี มีแฮงใกล้จะปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขด้วยจ้ะ บ่เมื่อยหยังสู้อยู่ <laughs> ยังสู้อยู่ อย่าเพิ่งเมื่อยเล่นๆกันไปก่อน เขาผ่านมาจนฮอดมื้อนี้แล้ว มาจน มาจนแบบว่าสุด สุดแล้วอะ มาจนแบบว่า ยังยังแล้ว โอเค โชคดีทุกคน ไปไปไปเจ๊ดอกจ้ะ อีกสามสิบวิ อีกยี่สิบวิ ผักก็น่ากินจะกินผักหมดนี่แหละพี่ยายดอก จะกินผักหมดนี่แล้วก็จะขับรถเมียบ้านไปหาเบิ่งดอกไม้ดอกอะไรอาจจะขึ้นอีกรอบนึงจะพาไปเบิ่งดอกไม้ บายบายเด้อยายดอกไปมีแฮง